สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแอมอีกแล้วนะคะ วันนี้แอมมารีวิวรถสภาพสวยเกียร์ธรรมดาขับเคลื่อน4ล้อนะคะ Toyota Hilux Sport Rider เครื่องยนต์ 2.5 เกียร์ธรรมดาขับเคลื่อน 4 ล้อคันนี้ปี 2002 ค่ะ ราคาโปรโมชั่นของเราอยู่ที่ 239,000 บาทเท่านั้น ดาวเริ่มต้น 30,000 บาทนะคะ ส่งได้แค่ 3 ปีเดือนละแค่ 7,000 บาทเท่านั้นค่ะ ใครกำลังมองหารถเกียร์ธรรมดาขับเคลื่อน 4 ล้อ คันนี้ขับดีมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเป็นเครื่อง D4D เดี๋ยวแอมจะพาไปดูรถรอบๆกันนะคะ ตามแอมไปดูกันเลยค่ะ
นี่ค่ะ รถ SUV น่าใช้มาก ๆ เลยนะคะ เครื่องยนต์ D4D นะคะ ดีเซลค่ะ Toyota Hilux Sport Rider นะคะ เครื่องยนต์ 2.5 เกียร์ธรรมดาขับเคลื่อน 4 ล้อปี 2002 ค่ะ ราคาโปรโมชั่นของเราที่ 239,000 บาทเท่านั้นค่ะ ดาวเริ่มต้น 30,000 บาท ส่งเดือนละแค่ 7,000 บาทเท่านั้นนะคะคันนี้ขอฐานเงินเดือนในรับรวมผู้เช่าซื้อที่ซื้อรถคันนี้ได้นะคะที่ 15,000 บาทขึ้นไปค่ะก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ ภายในก็จะเป็นเบาะ 3 แถวนะคะ Airbag ABS ระบบ central lock กระจกปรับไฟฟ้านะคะ เกียร์ธรรมดาขับเคลื่อน 4 ล้อค่ะ เครื่องเสียง standard เดิมๆเลยนะคะ AM FM AUX แล้วก็ CD นะคะ สภาพดีมากๆเลยค่ะ อีกอย่างหนึ่งได้เครื่อง D4D ด้วยนะ น่าใช้ค่ะ ภายในกว้างสุดๆเลยนะคะ มีแอร์ตอนหลังด้วยนะคะ เย็นทั่วถึงนะคะ 239,000 บาทเท่านั้นค่ะ ขายถูกสุดๆเลยค่ะ จัดไฟแนนซ์ได้ด้วยนะ แต่ว่าจัดอีกแค่ 3 ปีนะ ส่งเดือนละ 7,000 บาทค่ะ น่าใช้ค่ะ สภาพดีค่ะ พร้อมลุยเลยนะ ได้เกียร์ธรรมดาขับ 4 ด้วยค่ะ ขึ้นเขาได้เลยค่ะ คุ้มค่ะน่าใช้มากๆเลยนะคะ เอกสารไม่ยุ่งยากในการจัดไฟแนนซ์เลยนะคะ มีสำเนาบัตรประชาชน สำเนาทะเบียนบ้าน statement ย้อนหลัง 6 เดือนแล้วก็ใบรับรองเงินเดือนก็ออกรถได้แล้วนะคะ ขอคนซื้อเงินเดือน 15,000 บาทขึ้นไปนะคะ เดี๋ยวเปิดฝากระโปรงหน้าให้ดูค่ะ นี่ค่ะหน้าเครื่องนะคะ เครื่องยนต์ 2.5 ดีเซลค่ะ D4D ค่ะ ใครกำลังมองหารถสภาพไปสวยเกียร์ธรรมดาขับเคลื่อน 4 ล้อนะคะ แอมเชียร์เป็นคันนี้เลยนะคะ Toyota Hilux Sport Rider เครื่องยนต์ 2.5 ดีเซล เกียร์ธรรมดาขับ 4 ปี 2002 ค่ะ สนใจยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ 092 5050 858 ติดต่อแอมค่ะ มีแหลกราคาด้านบนด้วยนะคะ ขนของได้เยอะมากๆเลยนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ